ในปัจจุบันสถานการณ์การผลิตข้าวค่อนข้างประสบปัญหากับพันธุ์ข้าวที่ไม่ได้คุณภาพ ผลผลิตตกต่ำ รวมถึงต้นทุนในการผลิตข้าวค่อนข้างสูง สำนักงานเกษตรอำเภอบางน้ำเปรี้ยว และสำนักงานเกษตรอำเภอคลองเขื่อน ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือ Field Day ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ที่ทำการกลุ่มแปลงใหญ่ข้าว หมู่ สิบสาม ตำบลโพรงอากาศ อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้เข้าถึงแหล่งข้อมูล รับทราบเทคโนโลยีในการผลิตใหม่ๆ การใช้เทคโนโลยีให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของตนเอง ตลอดจนได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักวิชาการ ผู้เชี่ยวชาญจากหลายหน่วยงาน
การประมงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ก็มีเอกสารการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ มาแจกเกษตรกรพี่ๆน้องๆนะครับ แล้วก็เป็นการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์น้ำในช่วงหน้าแล้งที่ใช้น้ำน้อยนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่อยากจะขอย้ำซึ่งเคย สอนออกสอนกันไปบ้างแล้วสำหรับใครที่เลี้ยงสัตว์น้ำก็คือกุ้งทะเลนะครับ ใครที่ได้จดแจ้งไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็พอทราบว่ามีการซื้อขายสัตว์น้ำผ่านระบบออนไลน์ก็คือเรียกง่ายๆว่า เอ พี ดี อยากให้พี่ๆน้องๆที่ได้เลี้ยงกุ้งทะเลนะครับ เข้าใช้งานระบบ เอ พี ดี กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นอกจากนี้ยังมีการสาธิตการใช้โดรนเพื่อป้องกันกำจัดศัตรูพืชในนาข้าว สำหรับภายในงานได้แบ่งสถานีเรียนรู้ออกเป็น สี่ สถานีหลัก ได้แก่ สถานีที่ หนึ่ง การลดต้นทุนการผลิตข้าว โดยศูนย์วิจัยข้าวฉะเชิงเทรา ซึ่งได้แนะนำการเลือกชนิดพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่ และการทดสอบการงอกของเมล็ดก่อนการปลูก เพื่อช่วยในการลดต้นทุนการผลิต สถานีที่ สอง การปรับปรุงบำรุงดิน โดยสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งได้แนะนำให้มีการตรวจวิเคราะห์ดิน การปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการปลูกพืช นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนน้ำหมักชีวภาพ และสารเร่งพอรอสูตรต่างๆ ให้กับเกษตรกรได้นำกลับไปใช้ สถานีที่ สาม บัญชีต้นทุนการผลิต และการทำบัญชีครัวเรือน โดยสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งได้แนะนำให้เกษตรกรมีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อควบคุมการใช้จ่าย ทั้งในการทำการเกษตร และบัญชีครัวเรือน และสถานีที่ สี่ การผลิตสารชีวพันธุ์ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช โดยสำนักงานเกษตรอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ซึ่งได้สอนการผลิตสารชีวพันธุ์ไว้ใช้ในแปลงเกษตร พร้อมกันนี้ได้ขยายเชื้อไตรโคเดอร์มามาแจกให้กับเกษตรกรได้นำกลับไปใช้ด้วย นอกจากนี้ยังมีบูธจำหน่ายผลิตภัณฑ์และผลผลิตทางการเกษตร จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกร และกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร
ก็รู้สึก รู้สึกดีใจและยินดีครับที่ ได้จัดงานที่ทางหน่วยงานเกษตรได้มาจัดการจัดงาน field day ในครั้งนี้ครับ ก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยได้ได้เรียนได้รับความรู้ต่างๆในด้านการ ทำการเกษตรนะครับ ปลูกข้าว แล้วก็ เลี้ยงปลาแล้วก็ทำ อ่าทำน้ำหมักปุ๋ยชีวภาพหมัก ปุ๋ยชีวภาพที่ปรับปรุงบำรุงดินครับ หน่วยงานแล้วก็ดีครับมันมีหลายๆหน่วยงานภาคส่วนมาช่วย ให้ความรู้กับเกษตรกรได้ตรงๆเลย จากการการจากการเข้า เข้าเรียนรู้ในฐานต่างๆครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มางานถ่ายทอดเทคโนโลยีของตำบลโพรงอากาศ ก็ได้มาเรียนรู้ในฐานต่างๆ ในการจัดงานครั้งนี้ก็เรียนรู้เรื่องพันธุ์ข้าว เมล็ดพันธุ์ข้าว ขั้นตอนในการดูแมลงสำรวจแปลงนา แล้วก็สารชีวพันธุ์ การทำบัญชีครัวเรือน การรู้รายรับรายจ่ายของครัวเรือน การทำบัญชีต้นทุน ก็ในเรื่องการ ปรับปรุงดินในการใช้สารชีวภาพ ในสารต่างๆในการปรับปรุงดิน แล้วก็สารกำจัดแมลง ที่เราต้องสำรวจดูก่อน แล้วก็ได้เรียนรู้ได้ดูสินค้าต่างๆ ในฐานวิสาหกิจชุมชนของตำบลโพรงอากาศ ก็ได้นำสิ่งเหล่านี้ไปปรับปรุง ในวิถีชีวิตเกษตรกรที่เราดำเนินการอยู่ ที่เราทำกินอยู่ให้ดีขึ้น
เกษตรกรที่เข้าร่วมงานในวันนี้ สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองได้อย่างเหมาะสม และเป็นการพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรให้สามารถพึ่งพาตนเองได้